พี่เองก็ไปคอยไปบรรยายตามที่ต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของเส้นทางสู่ความฝัน
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะสร้างฝันตามหาความฝันกัน ปัญหาที่มักจะเกิดขึ้นมาเสือก็คือครอบครัวที่อยู่ที่บ้าน
ครับ
นะครับ ถ้าเกิดผู้ปกครองที่อยู่ที่บ้านก็ ดูแลนะครับ เราดูแลเด็กยังไง เด็กก็โตมาแบบนั้นนะบางทีเยาวน้องๆเยาวชนบางคนก็อาจจะยังมองไม่ถึงหรอกว่าเอ๊ะทำไมวันนี้ปัจจัยเราถึงได้ พฤติกรรมหรือว่าแนวความคิดเป็นแบบนี้สำคัญที่สุดคือไม่ว่าจะมีอะไรนะครับ กลับไปกับพ่อแม่ก่อน นั่งคุยกันก่อนนะฮะมีอะไรอย่าเหวี่ยงนะฮะกรุณาอย่าเหวี่ยง
ค่ะ
คุยกันดีๆนะครับคุยกันดีๆ
ครับผม
ค่ะ
อ่ะลองเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าทำความดีกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ย
ค่ะ
เล็กๆน้อยๆง่ายๆเริ่มต้นจากอะไรดีครับ
จริงๆ อย่างเบสเนี่ยค่ะทำงานแบบนี้ไม่ค่อยได้กลับบ้าน แต่ว่าสิ่งที่ดูแลหัวใจพ่อแม่ได้เลยคือแน่นอนเงินเราส่งให้เพราะว่าเราต้องดูแลพ่อแม่เรา แต่สิ่งสำคัญมากกว่านั้นคือการโทรศัพท์ การคุยกับเขาเพราะว่าธรรมดาในชีวิตประจำวันเราอาจจะคุยกับแฟนอาจจะคุยกับเพื่อนอาจจะคุยกับใครมากมาย แต่อย่าลืมว่าสายโทรศัพท์สายหนึ่งที่ต้องไม่ลืมในประจำวันคือสายพ่อแม่เรา เวลาคุยกับเขาเนี่ยค่ะ เวลาทิ้งสายอย่าลืมบอกว่ารักเขาคิดถึงเขา เพราะคำพูดเหล่านี้จะได้พูดตอนที่เขามีลมหายใจจะดีกว่า ตอนที่เขาไม่มีลมหายใจจะฟังเรา มันจะไม่มีคุณค่าอะไรเลยแค่ดูแลจิตใจเขาด้วยการบอกเขาว่าคิดถึงนะ
อืม
รักนะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะอย่างเงี้ยค่ะ แค่นี้ก็เป็นการดูแลคนที่ให้ลมหายใจเราอย่างดีที่สุดแล้ว อย่าละเลย เพราะนี่คือสิ่งสำคัญมากๆค่ะ
โอเคแล้วป๊อปล่ะครับคิดว่ายังไงบ้างครับเล็กๆน้อยๆพื้นฐานง่ายๆที่บ้านทำกับพ่อแม่แค่นี้คิดว่าพ่อแม่ก็น่าจะดีใจละ
คือป๊อปกับคุณแม่เนี่ยต้องบอกคุณแม่ไม่รู้อยู่ตรงไหนตรงนี้ <laughs> นะคือป๊อปกับคุณแม่เนี่ยสนิทกันมากสนิทมากเหมือนเพื่อนเลยฮะเหมือนเพื่อนเหมือนพี่สาวมากกว่าพ่อแม่ก็คือว่าเราคุยกันทุกเรื่องจริงๆก็คือสิ่งที่ทำได้ก็คือพยายามทำตัวไม่เป็นปัญหา พยายามทำตัวไม่เป็นปัญหาแต่ที่บ้านเนี่ยถามว่าเถียงกันบ่อยไหมมีเถียงกันเพราะว่าตั้งแต่เด็กเนี่ยคุณแม่สอนปลูกฝังว่าถ้าเรื่องไหนที่คิดว่าตัวเองไม่ผิดต้องเถียงแต่คำว่าเถียงเนี่ยเราไม่เถียงอย่างใช้อารมณ์ต้องเถียงแบบมีมารยาทนะป๊อปจะเกลียดมากเด็กสมัยใหม่ที่ไม่มีกาลเทศะคือแบบว่าจำไว้นะฮะตราบใดที่คุณยังกินข้าวไทยนะครับคุณยังเป็นคนไทยคุณต้องยึดถือคำว่ากาลเทศะมาอย่างแรกอย่าลามปามผู้ใหญ่เด็กบางคนนี่แบบเหวี่ยงพ่อแม่ไปมาบุญครองล่าสุดเจอเด็กคนหนึ่งอยากได้
อ่า อ๋อ
iPhone แต่พ่อไม่ซื้อให้
เดี๋ยวเด็กอยากซื้อ iPhone
เด็กอยากได้ iPhone แต่พ่อไม่ซื้อให้
เด็กที่ว่านี้ไม่รู้ว่าเด็กประมาณเดียวกับเบสหรือเปล่า
มอต้นและติ่งหู
อ๋อ
ติ่งหู อยากได้ iPhone แต่พ่อไม่ซื้อให้เขาพูดประโยคขึ้นมาว่าให้แค่นี้ไม่ได้ใช่ป่ะ
อ่า อ่า
แล้วทำหน้าเวียงเวียงใส่ถ้าป๊อปเป็นพ่อเด็กนะครับป๊อปจะจับน้องกดน้ำ
อ่า
นะครับแล้วเอาหินทุ่มให้น้องตายคาบ่อ
เสร็จแล้วก็ไปเจอ
แล้วก็เหยียบซ้ำ
แล้วก็จะไปเจอน้องเบสในคุก
แล้วก็จะไปเจอ
พูดง่ายๆ ใช่ค่ะ
แล้วก็จะไปนั่งฟังน้องเบสลอยคุก โอ้โห คือแบบว่าอย่าเยอะอ่ะคือเถียงได้แต่เถียงให้มันมีกาลเทศะอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็สิ่งที่ทำดีทุกวันก็คือเราคุยโทรศัพท์กันบ่อยเราแต่ก็เหมือนน้องเบสแต่เราอาจจะไม่หวานละรักน้ำน้ำนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบจุ๊บจุ๊บอะไรอย่างนั้นนะก็ดูดัดจริตไปอีกขั้นหนึ่งนะก็เป็น
อ่า
feel นะคือเราสนิทกันนะครับไปดูหนังด้วยกันบ่อยไปกินข้าวด้วยกันบ่อยไปเที่ยวด้วยกันบ่อยอยู่แล้วประจำ
ครับ อืม
ครับผม
อย่างเช่นตอนนี้พี่เองพี่ก็อยู่คนละบ้านนะฮะอยู่คนละบ้านกับแม่ก็พ่อก็เลยอยู่คนละบ้านก็จะมีหน้าที่แค่อาทิตย์ละครั้งก็ยังดีนะวันอาทิตย์จากเมื่อก่อนตอนงานไม่ยุ่งใช่ไหมตอนสมัยเป็นพนักงานบริษัทก็จะวันอาทิตย์เช้าก็ไปรับท่านออกมาจากบ้าน
ครับ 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 ครับ
ค่ะ
ตลอนถึงเย็นกินข้าวเย็นเสร็จกลับไปส่ง
ค่ะ
พอเริ่มมาทำงานธุรกิจส่วนตัวเหมือนเวลาเยอะขึ้นใช่ไหมครับ เหลือแค่2 อาทิตย์ครั้ง ก็อย่างน้อยแล้วว่าการนั่งทานข้าวกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนั่งมีโอกาสได้คุยกันแล้วก็ที่บอกว่าการเถียงกันเนี่ยมันเกิดขึ้นเยอะแต่ถ้า
ค่ะ
ครับ
เราเปลี่ยนใหม่ครับลองเปลี่ยนทัศนคติใหม่ง่ายๆว่าเราไม่ได้มานั่งทะเลาะกันแต่เรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
อันนั้นจะดีกว่า
ค่ะ
นะว่าคุณพ่อก็เปลี่ยนเป็นคุณพ่อแม่จะ
ใช่ใช่
พ่อแม่คิดแบบนี้นะ
ค่ะ
ครับ
ลูกไม่ควรทำแบบนี้นะพ่อแม่คิดแบบนี้แล้วถ้าลูกก็แทนที่บอกว่าเอ้ยมันไม่จริงไม่ใช่โอ๊ย
ค่ะ
ก็ซ่า
เนี่ยนะครับแล้วก็เปลี่ยนใหม่ไปว่าเราก็บอกพ่อคุณแม่ซะ
ค่ะ
ครับ
ว่า เราอะคิดแบบนี้
พี่ออโรล่านะครับขอมอบเพลงนี้ให้กับทุกคนที่คุณอยากจะทำดีนะครับผม One two ฉันรู้ว่าเธอต้องผจญและเธอทุกคนในโลกที่มันซับซ้อน ร้อนรนใช่ไหม ทุกอย่างรอบกายดูมืดมน กลางผู้คนในโลกที่มันวกวน เธอต้องการใครสักคน เป็นฉันได้ไหมคนที่เข้าใจคนที่เคียงข้างเธอในวันที่โหดร้ายเป็นฉันได้ไหมแค่เธอเชื่อใจ ไว้ใจฉันนะเธอ ก็รู้ตัวว่าดีไม่เหนือใครแต่มั่นใจว่าดีไม่แพ้ใครจะทุ่มเท ไปหมดหัวใจเปลี่ยนโลกนี้ของเธอให้สดใส เป็นความหวังให้เธอเมื่อใดเธอท้อใจเป็นแสงนำทางเมื่อเธอไม่เห็นใครโปรดเชื่อใจและจงมั่นใจ จะเอาโลกที่สดใส มาฝากเธอ เอาเราไปพร้อมกันนะ One two มันไม่สำคัญว่าตัวฉัน นั้นเป็นใคร หรือมาจากไหน ขอเพียงตั้งใจ เพราะมันสำคัญ ที่ตัวฉัน ได้ทำอะไร และทำเพื่อใคร เพียงแค่ นั้นฉันก็ภูมิใจ เป็นฉันได้ไหมคนที่เข้าใจ คนที่เคียงข้างเธอในวันที่โหดร้ายเป็นฉันได้ไหมแค่เธอเชื่อใจ ไว้ใจฉันนะเธอ ก็รู้ตัวว่าดีไม่เหนือใครแต่มั่นใจ ว่าดีไม่แพ้ใครจะทุ่มเท ไปหมดหัวใจเปลี่ยนโลกนี้ของเธอให้สดใส เป็นความหวังให้เธอเมื่อใดเธอท้อใจเป็นแสงนำทางเมื่อเธอไม่เห็นใครโปรดเชื่อใจและจงมั่นใจ จะเอาโลกที่สดใส ก็รู้ตัวว่าดีไม่เหนือใครแต่มั่นใจว่าดีไม่แพ้ใครจะทุ่มเท ไปหมดหัวใจเปลี่ยนโลกนี้ของเธอให้สดใส